สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นดวงของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ อ่าก็ขออนุญาตอวยพรวันเกิดให้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของคุณเนาะค่ะ ก็ขอให้คุณสิงห์ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดนะคะ สมหวังทุกอย่างทุกประการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพนะคะ ก็ขอให้รอดปลอดภัยนะคะ จากโควิดทุกระลอกนะคะ เอ่อ ขอให้โรคประจำตัวอะไรต่างๆ ก็หายไปเช่นเดียวกันนะคะ อุบัติเหตุอะไรต่างๆ ก็ขอให้ไม่มีเลยนะคะ ตลอดทั้งปี เอ่อ ในเรื่องของการงานการเงินก็ให้คุณเจริญยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ ใครอยากได้งานใหม่ขอได้เปลี่ยนงานนะ แล้วก็ให้ได้ผลประโยชน์ที่มากขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยอยากจะได้รับการอวยพรนะคะ เมย์ก็ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นดีขึ้น ความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จนะคะ ใครมีปัญหาก็ขอให้ตกลงกันได้ ใครลุ้นคอมมิตเมนต์อยู่ก็ขอให้ได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ มีความสุขกันทั่วหน้านะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องเอ่อ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะ ใครกำลังดูอยู่กับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เข้ามารับชมได้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มคำทำนายจากการเปิด Moonology ก่อนนะคะ เป็นพลังงานทั่วไปนะคะ ไกด์ไลน์ให้กับคุณในช่วงของสิงหาคมนี้นะ ไพ่ที่ได้นะคะ มี Detoxify นะคะ มี Lighten Up แล้วก็ Release Your Blocks นะคะ เอ่อ มีความจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับมานั่งพิจารณาดูนะคะ ว่าในชีวิตของคุณในช่วงนี้มีอะไรที่มัน toxic ไหมนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะคะ ดูมันเป็นพิษเป็นภัยกับชีวิตเราอะไม่ว่าด้านไหนอะนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ body เราเลยนะคะ ควรจะ detox ก็คือเอ่อล้างพิษนะคะ ง่ายๆเลยก็คือว่าดูแลตัวเองแล้วกันสุขภาพนะคะ รับประทานอาหารดีมีประโยชน์อะไรไม่ดีก็งดนะคะ ลดละเลิกไป ออกกำลังกายบ้างนะคะ กระตุ้นหัวใจนะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการงานเหมือนกัน ถ้าเรามีอะไรที่ชอบ procrastinate หรือว่าผัดวันประกันพรุ่งอะไรนิสัยอะไรไม่ดีต่างๆของเราเนี่ย ควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ต้อนรับนะคะวันเกิดของตัวเองนะ สิ่งไม่ดีก็เลิกทำนะคะ เพื่อนไม่ดี คนรอบข้างไม่ดี ตัดทิ้ง อย่าไปอยู่ในสังคมที่มันเป็น toxic นะคะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรดีหรือไม่ดีกับเรานะคะ พยายามปรับไปนะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากให้คุณทำในเดือนสิงหาคมนะคะ Lighten up นะคะ อยากให้แบบปรับจูนอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในมูดที่มันแบบมีความสุขอะ ต่อให้คุณมีเรื่องที่กลุ้มใจอะไรที่ยังแบบแก้ไขไม่ได้ อะไรที่ยังเครียดยังทำอยู่ ก็อยากให้แบบมีความสุขกับตัวเองนะคะ self love ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าไปจมอยู่กับ mood ที่มันแบบเศร้าหมองสับสนอะไรแบบนั้น พยายาม lighten up นะคะ พยายามแบบ cheer up อะให้ตัวเองแบบมีความสุขนะคะ ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะ แต่มันเป็นการจัดการกับความคิดของตัวเองให้มันเป็นด้านบวกมากกว่าด้านลบนะคะ Release your blocks นะคะ ตรงนี้ก็คือชัดเจน อะไรก็ตามที่มันเป็นข้อจำกัดทางความคิดของเรานะคะ ตัดมันทิ้งนะ ไม่มีอะไรมาจำกัดได้นะคะ ออกมานอกกรอบตรงนั้นซะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสอะไรที่มันดีๆอ่ะ อย่าไปแบบปิดกั้นตัวเอง ตรงนี้ใช้ได้หมดทุกเรื่องนะ โอกาสทางการงานนะคะ โอกาสในการที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆ เพื่อนฝูงใหม่ๆ connection ใหม่ๆ หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน อย่าไปมีทิฐิอะไรมากมาย ถ้าเราเปิดใจนะคะ เราไม่แบบไม่ได้แบบไปปิดกั้นตัวเองอะนะคะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็คือมันก็ต้องมี limit อะนะ เราไม่มองว่าเราทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ tarot นะคะ สำหรับรายเดือนเนี่ยเมย์เปิดแปดตำแหน่งนะคะ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเมย์อธิบายให้ฟังแต่ละตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนของคุณสิงห์นะคะ ตำแหน่งที่สอง ตัวตนของคนที่คุณรัก ตำแหน่งที่สาม สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่สี่ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกัน ตำแหน่งที่ห้านะคะ เอ่อ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หก มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ด อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็กองสุดท้ายจะเป็นบทสรุปความรักความสัมพันธ์นะคะ เช็คไพ่สำรับนิดนึงนะ Ace of Wands กลับหัวนะคะ มีห้าเหรียญ Chariot เจ็ดดาบ อุปสรรคมีบ้างนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวสิงห์ อาจจะเป็นเรื่องที่เราเป็นคนสร้างมา หรือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ควบคุมไม่ได้นะคะ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายเราอ่ะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่มีเรื่องมีราวเข้ามา อาจจะมีการเถียงกันบ้าง มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะ ไพ่ Chariot หรือว่าอาจจะต้องอยู่ไกลกันบ้างในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์แล้วก็คู่ของคุณ อย่างไรก็ตามเมย์มองว่า เอ่อถึงแม้คุณจะต้องเผชิญปัญหานะคะ ความขัดแย้งบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง แต่คุณก็ยังไปต่อนะคะ เพียงแต่ว่า passion ในความสัมพันธ์นี่มันอาจจะไม่ได้ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าไพ่ Ace of Wands ยังขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัว แปลว่าเอ่อความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงจุดที่คุณ aim หรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะ ในชีวิตที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ย อาจจะต้องให้เวลานิดนึงนะคะ มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ดั่งใจนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูหน้าไพ่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ก็ยังคงไปต่อด้วยกัน ช่วยเหลือกันอยู่นะ มาดูทีละใบเลยนะคะ ไพ่คุณเนี่ยได้สองคทากับหัวนะคะ เอ่อมองว่ามีบางอย่างที่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นความชัดเจนนะคะ ในชีวิตของคุณ เดี๋ยวนี้ขออ่านเรื่องอื่นก่อนนะ นอกเหนือจากความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการรอคอยการประกาศผลอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตอ่ะ ถ้ายังเรียนอยู่ก็เป็นเรื่องการเรียน ถ้าเป็นวัยทำงานก็คือเกี่ยวกับงานนะคะ คุณอาจจะกำลังรอคอยคำตอบบางอย่างที่คุณลุ้นอยู่ว่ามันจะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้นพัฒนาชีวิตคุณมากขึ้น แต่ว่าก็ยังคงต้องรอนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นการรอคอยแบบสูญเปล่านะคะ เพียงแต่ต้องให้เวลานิดนึง หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองแหละที่ยังไม่ได้ตัดสินใจสำคัญเรื่องสำคัญน่ะนะคะในชีวิต อาจจะต้องการเวลานะคะ ประมาณในเดือนสิงหาคมนี้เพื่อคิดทบทวนหาสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ตัดสินใจไปตามนั้นเนาะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังมีบางเรื่องค่ะ ที่คุณยังไม่ค่อยมั่นใจไม่แน่ใจเท่าไหร่ ตรงนี้แนะนำว่าควรจะคุยกันนะคะ คุยกันจะได้เคลียร์ จะได้รู้ว่าทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยมันควรจะไปในทิศทางไหนกันแน่ จะได้ไม่ต้องมีความกุ้มอกกุ้มใจนะคะ ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ พลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือว่าแฟนคุณนะคะ ได้เก้าเหรียญกลับหัวนะคะ ตัวเขาเรื่องส่วนตัวนี่อาจจะมีเรื่องของการงานการเงินที่ไม่มั่นคงเท่าไหร่นัก หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องมาแก้ไขแก้ปัญหากันนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นไปได้สูงเหมือนกันที่แฟนเนี่ยอาจจะทุ่มเทเวลาให้กับการงานมากกว่าความสัมพันธ์ อาจสร้างความไม่พอใจให้กับคุณก็ได้ ไพ่สองคทาที่กลับหัวจะหมายถึงการรอคอย ช่วงเวลาดีๆที่ได้ใช้ร่วมกันกับแฟนก็เป็นไปได้นะคะ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่เคสไป ในเชิงความสัมพันธ์แฟนคุณก็มีเรื่องที่เขาไม่พอใจเช่นเดียวกันนะคะเมย์มองว่าหน้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณสองคนควรจะรีบคุยกันนะ นะคะอาจจะมีอะไรที่มันยังเห็นแตกต่างกันอยู่อะ Chariot ที่ขึ้นมาเนี่ย ควรที่จะปรึกษาหารือนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ควรจะต้องทะเลาะกันใหญ่โตนะคะเพียงแต่ว่าต่างคนต่างอาจจะคิดต่างกันหรือว่ายังไม่ได้จูนปรับเข้าหากันเท่านั้นเองนะคะยังไงแนะนำให้คุยกันนะ เอ่อสิ่งที่ต้องระวังนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นสี่ดาบที่ขึ้นมากับหัวมันก็ไม่ต่างจากไพ่สามดาบนะคะเพราะว่าดาบเขาจะทิ่มแทงขึ้นมาทะลุตัวคุณไปอย่างเงี้ย ก็ อย่างที่บอก จุดชนวนอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณยังขัดแย้งยังเห็นไม่ตรงกันควรรีบคุยรีบเคลียร์เพราะถ้าปล่อยไปนิ่งนอนใจชิวๆไปอาจเกิดปัญหาได้ที่มันจะบานปลายนะคะอันนี้เตือนไว้เลยเนาะเอ่อ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันเป็นคิงถือคทาต่างคนต่างมีภาระนะเดือนนี้อาจจะหมายถึงเรื่องงานนะคะเป็นไปได้สูงเพราะว่าคุณสิงห์ ทุกคนน่ะนะคะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการงานการเงินมากความมั่นคงของชีวิตแล้วก็เท่าที่เมย์เห็นหน้าไพ่เนี่ยทั้งสองคนก็มีสิ่งที่ต้องจัดการอะไรที่มันยังไม่แน่นอนด้วยกันทั้งคู่เป็นไปได้เหมือนกันว่าเป็นเดือนแห่งการทำงานนะคะแล้วก็การควบคุมสถานการณ์ เอ่อแต่ถ้าเกิดจะตีความในแง่ที่ร้ายที่สุดสำหรับคิงถือกระทานี่ก็หมายถึงการต่างคนต่างมีทิฐินะคะเอาแต่ใจนะอันนี้ต้องพยายามควบคุมสิ่งสิ่งนั้นนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทะเลาะกันได้นะคะถ้ามีใครที่แรงมาเราก็ต้องยอมลดนิดนึงนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยต่างคนต่างแรงเท่าๆกันเลยนะคะปรับต้องปรับนะตรงเนี้ยนะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณดูนะคะไฮโลฟอนขึ้นมากับหัว เขามีความไม่มั่นคงบางอย่างนะคะตั้งแต่เก้าเหรียญกับหัวแหละไฮโลฟอนกับหัวก็คือมีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเขาอะที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคแล้วเขาเหมือนกับขอเวลาในการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นถ้าคุณสองคนเคยมีปัญหากันมาก่อนเขาเคยทำผิดหรือว่าเป็นคู่รักที่ไม่ดีเป็นสามีหรือภรรยาที่ไม่ดีเนี่ยเมย์มองว่าเขาต้องการเวลานะคะที่จะพิสูจน์ตัวเองหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการงานการเงินเนี่ยก็เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าเออช่วงนี้ ผมฉันอาจจะยังไม่มีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับคุณนะเพราะว่าฉันยังต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่หรืออะไรก็ตามเป็นภารกิจของเขานะคะ มุมมองที่เขามองคุณไม่ต่างกันนะคะคุณเป็นคิงถือเหรียญขึ้นมากับหัวเขามีความเข้าอกเข้าใจคุณค่ะว่าช่วงนี้คุณก็ไม่ได้เต็มที่ได้กับความสัมพันธ์เหมือนกันเนื่องจากว่าคุณก็มีความไม่มั่นคงในชีวิตคุณในแง่ของการงานการเงินเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเมย์บอกไว้ก่อนว่าไอ้คำว่าปัญหาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ สิ่งที่ทำให้เราจนลงหรือว่าตำแหน่งเราตกลงไปหรือแบบนี้นะแต่อาจจะหมายถึง งานยากขึ้นงานมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่มันร้ายมากนะคะแต่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีอะไรต้องไปจัดการแหละมันไม่ได้ราบเรียบ smooth จนทำให้มีเวลามา romance อะไรอะนะคะเพราะฉะนั้นหน้าไพ่ขึ้นมาในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าเป็นเดือนแห่งการทำงานจริงๆนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นเก้าคทาขึ้นมากับหัวนะคะ เอ่อเมย์มองว่าอารมณ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีกำแพงใส่กัน ไม่ได้มีทิฐิอคติอะไรใส่กันแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเดือนนี้จะไม่ใช่เดือนแห่งความรัก แต่คุณก็ไม่ได้จะมีอะไรต้องมาทะเลาะกันนะคะ เพราะต่างคนต่างลดกำแพงในใจ มันน่าจะแบบเอื้ออำนวยต่อความเข้าใจร่วมกันมากกว่านะคะ บทสรุปนะคะ สี่คทา ความรักของคุณยังมั่นคงดีอยู่นะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของการไม่มีเวลาให้กันแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ยังดีอยู่อย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ก็หมายถึงความอดทนนะคะ การพร้อมที่จะปลูกต้นรักไปด้วยกันอย่างช้าๆนะคะ ช่วงนี้มันเร่งรีบอะไรไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่ใช่สถานการณ์ที่เอื้ออำนวย ชัดเจนนะคะ อัศวินถือคทากลับหัว เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งๆนะคะ มันไม่ใช่ช่วงที่ก้าวกระโดดได้ในความสัมพันธ์ แต่ว่าสิ่งอื่นเนี่ย มันจะทำให้คุณสองคนเนี่ย มีความก้าวหน้ามากขึ้น ถ้าคุณไปทุ่มเทเวลาให้กับการงานการเงินอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าถ้าเมื่อไรที่ไม่เข้าใจกันต้องรีบเคลียร์นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต่างคนต่างคิด แล้วก็ห่างกันไปนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วย อันนี้ตอกย้ำไปเลยว่าพลังงานของเดือนสิงหาคมสำหรับใครที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เนี่ย คือเรื่องของภาระที่เยอะรอบตัว ยุ่งยุ่งวุ่นวายทั้งเดือนนะคะ อันนี้ไม่ได้เฉพาะแต่เรื่องงาน เรื่องอื่นๆในชีวิตเนี่ย เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าเดี๋ยวก็คนนี้ก็จะขอให้ไปทำให้นั่น คนนั้นขอให้ไปทำให้นี่ญาติมิตรอะไรวุ่นวายไปหมดนะคะ ยังไงแบ่งเวลากันให้ดีแล้วกัน แล้วก็พยายามพูดคุยกันตลอดนะคะ หลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งนะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ไพ่ที่ได้มี Release Your Ex นะคะ มี Wedding แล้วก็ Getting to Know Each Other ควรที่จะปล่อยวางนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกจากพลังงานที่เป็นแง่ลบในอดีตด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ Ex ในที่นี้ก็หมายถึงเหตุการณ์เก่าๆ ไม่ได้หมายถึงคนรักเก่าเสมอไปนะ อะไรก็ตามที่คุณสองคนเคยมีปัญหากันที่ผิดพลาดมาแล้ว แล้วมันกลับไปแก้ไม่ได้เนี่ย ควรที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลุ้มใจตรงนั้นนะคะ อย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่ เดี๋ยวเป็นปัญหาได้นะคะ Getting to know each other ช่วงนี้อาจจะต้องยอมรับตัวตนของกันและกันในอีกด้านหนึ่ง พูดง่ายๆเลยอะยอมรับเลยว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่คนรักที่ดีเท่าไหร่เพราะไม่มีเวลาให้ ควรที่จะแบบทำความเข้าใจกันตรงนี้ แล้วก็อย่างที่เมย์บอกเลยว่าอะไรก็ตาม เมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกว่าไม่เข้าใจเขาแล้วเนี่ย ควรจะพูดกันให้เร็วที่สุดนะคะ ป้องกันการทะเลาะการขัดแย้งนะคะ แล้วก็ปัญหาที่บานปลาย เพราะว่าต่างคนต่างมีเรื่องที่แบบไม่สบายใจเป็นทุนอยู่แล้วอะนะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรมันยากมันยุ่ง แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของขัดแย้งกับความสัมพันธ์อีกเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้เป็นชนวนของการทะเลาะกันได้นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนตลอดเนาะ ไพ่ wedding นะคะ ก็หมายถึง ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย รากฐานมันมาจากคนที่เป็นคู่กัน คนที่อยากที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย ก็ให้รู้เลยว่าคนนี้มี potential มากที่จะได้เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยตลอดชีวิตนะคะ จะได้แต่งงานกัน ใครที่แต่งกันแล้วก็หมายถึงคนนี้แหละ ก็คือคนที่ใช่ของคุณนะคุณไม่ต้องไปมองหาคนอื่นนะคะ ช่วงนี้อาจจะวุ่นหน่อย เดือนนี้อาจจะวุ่นหน่อย รวมถึงเป็นเดือนเกิดด้วย แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบนี้ อาจจะมีการแบบจัดงานนู่นนี่นั่น หรือว่าใครๆก็จะมาหานะคะ มาเยี่ยมมาเยียนอะไรเงี้ย ก็พยายามทำใจให้สบายให้มันผ่านไปก่อนนะคะ ยังไงเนี่ย ในอนาคตเนี่ยนะคะ คุณสองคนก็ยังได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะ Within the next few weeks นะคะ Definitely no let go ในอีก สองสาม สัปดาห์ข้างหน้านะคะ จะมีข่าวดีนะคะ อะไรที่รอคอยนะคะ การปลดล็อกอะไรบางอย่างนะ ก็อดทนอีกนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของการงานการเงินบางอย่างที่ติดขัดเนี่ย จะสามารถคลี่คลายได้ภายในเดือนหน้านี่แหละนะคะ Within the next few weeks let go ก็คือการปล่อยวาง อะไรทำได้ทำอะไรทำไม่ได้ปล่อยไปก่อนนะคะ ไม่ต้องเครียดมาก ไพ่โนขึ้นมาอยากให้ตัด อย่างที่บอกนะคะ อะไรที่มันเป็น toxic ออกไปให้หมดนะคะ ในเดือนนี้อย่าไปคิดมากนะคะ พยายามทำใจให้สบาย แล้วก็ไม่คิดลบเลยนะคะ เพราะว่า ปัญหาทุกคนเจอได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นเฉพาะคุณสิงห์หรอก คือเมย์มองว่าทุกๆราศีเนี่ยจะต้องมีงานเข้าบ้างเป็นบางช่วงบางเวลาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเป็น negative เราไม่ต้องไปให้ความสำคัญมันมากนักนะคะ ปล่อยวางมันไปนะคะ let go อะนะคะ ปล่อยผ่านค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ แล้วก็สิ่งดีๆอ่ะเขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้ามาภายในเดือนหน้านี่แหละนะคะ ก็คือสิ้นสุดเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณก็จะได้ข่าวดีหรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่อาจจะเครียดเรื่องอะไรบางอย่างที่เมย์บอกนะคะ คือเมย์ก็ไม่อยากจะไปชี้ชัดหรอกว่ามันเป็นเรื่องงานอย่างเดียว คือมันอาจจะเป็นปัญหาด้านอื่นของชีวิตคุณก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะนะคะ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ผ่านพ้นไปโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเองนะคะ ไม่ต้องไปพยายามอะไรมาก ไม่ต้องไปควบคุมนะคะ ไม่ต้อง control ทุกอย่างเนาะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ชาวสิงห์นะคะ ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเมย์เนาะ สำหรับใครที่สั่งซื้อหินมงคลนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เมย์มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็จะมีการแถมเครื่องรางนะคะ ซึ่งเป็นหินมงคลนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นหินเม็ดเล็กๆนะคะ ที่เมย์สั่งให้มาพิเศษ แล้วก็จะใส่ในแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้ จะมีรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปทัฟฟี่นะคะ คุณก็พกพาเป็นเครื่องรางได้นะคะ ก็มีทั้งในส่วนของไหมทองนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ ส่วนไหมทอง แล้วก็มี rose quartz ซึ่งเป็นหินที่เป็นตัวแทนของเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น moonstone นะคะ อันนี้จะแนะนำให้สำหรับคนที่เป็นคนโสดแล้วอยากหาคู่แท้นะ คือที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คือของแถมนะคะ ไม่ว่าคุณจะออเดอร์อะไรก็ตามนะคะ ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะ เมย์แถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ สามารถเลือกได้นะ ยังไงถ้าสนใจสวมใส่หินมงคลก็สามารถติดต่อตามไลน์ที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ